หล่อมาก youngjae หล่อมาก
죄송합니다.
ขอโทษนะฮะ
생각보다 많이 꼬였나 봐요.
สงสัยจะพันมากกว่าที่คิดนะฮะ
Take off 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 youngjae
여러분들 재밌게 봤어요?
ทุกคนสนุกกับเวทีไหมฮะ
ดี
좋았어요?
ดีไหมครับ ดี
ดี
뭐가 좋았어요?
อะไรดีล่ะฮะ
youngjae
다 좋았어요?
ดีหมดเลยเหรอฮะ
다 좋았으면 되죠.
ดีหมดก็ดีแล้วฮะ
Roses, Deal, Dreaming Again 이렇게 세 개 했어요.
ก็ได้เล่น 3 เพลงเลยนะฮะ Roses Deal แล้วก็ Dreaming Again ฮะ
사실 진짜 힘든 구간인데
คือมันเป็น part ที่ยากนะฮะ
괜찮았어요?
แต่ว่าออกมาดีไหมฮะ
ดี
예.
ดี
땀이 너무 물 좀 마셔도 되죠?
ขอทานน้ำแป๊บนึงได้ไหมฮะ
ได้
저만 더운 거 아니죠?
ผมไม่ได้ร้อนอยู่คนเดียวใช่ไหมครับ
뭐라고?
อะไรนะ
Take off Take off Take off
아, 자켓 벗으라는 말이야?
คือจะให้ถอดชุดแจ็คเก็ตใช่ไหม
Yes
ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะโป๊เกิน
No
이 네.
ดี
무슨 말이야?
ดี
디, 좋아요?
ดีดี
잠깐만요.
เอาแป๊บนึงนะ
youngjae youngjae
อายจังเลย
youngjae
อายจังเลย
หันมานี่
ปิดดีกว่า
자, 저 되게 살이 많이 빠지지 않았나요?
คือผมผอมลงเยอะไหมฮะ
เยอะ
장난 아니죠.
ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมฮะ
운동을 열심히 하고는 있는데 뭔가 하는 만큼 잘 안 되네요.
คือตั้งใจออกกำลังกายก็จริงแต่มันผลมันไม่ได้ออกมาตามที่หวังเลยนะฮะ
괜찮아요?
โอเคอยู่เหรอฮะ
ดี
좋았어?
ดีเหรอฮะ ชี ชี
어, 너무 졸려.
หันจะฟังนู่นเนาะเจ้า youngjae
여러분들 좋아하니까 제가 제일 좋네요.
ก็ทุกคนชอบกันผมก็รู้สึกดีไปด้วยนะฮะ
다음부터는 좀 관리해서 올게요.
ครั้งต่อไปจะตั้งใจออกกำลังกายให้มากขึ้นนะฮะ
ถอดมา
잠시만요.
สักครู่นะครับ
youngjae
이제 또 다음 곡을 가봐야 되잖아요.
ก็ต้องร้องเพลงต่อไปแล้วใช่ไหมฮะ
근데 너무 힘든데.
แต่มันเหนื่อยมากเลยอะ
คุยก่อนคุยก่อน
이거 끝낼 수 있겠죠, 잘?
ผมคิดว่าคงจะจบคอนได้ดีใช่ไหมฮะ
좀 힘들어해도 <laughs> 좀만 이해해줘요.
ถึงผมจะดูเหนื่อยก็ขอให้ทุกคนเข้าใจหน่อยนะฮะ
<clears throat> 자, 이번 앨범 수록곡이에요.
สำหรับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มใหม่ฮะ
TPO 수록곡인데
ก็อยู่ในอัลบั้ม TPO
여러분들 재밌게 들어주세요.
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังนะครับ
혹시 따라 부를 수 있으면 따라 불러줘요.
ถ้าใครร้องตามได้ช่วยกันร้องหน่อยนะครับ
역시 자신감이 없군.
แน่ว่าแล้วไม่มีใครมีมั่นใจเลย
괜찮아, 그럴 수 있지.
ไม่เป็นไรเกิดขึ้นได้
자, 그러면 다 같이 외쳐주는 거 알죠?
อย่าลืมนะฮะตะโกนเหมือนกันร่วมกันนะครับ
오케이, let's go!